อ๋อค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้พ่อโสเพิ่นเฮ็ดหยังบุนี่ <laughs> คืออยู่พ่อเจ้าคืออยู่รถลบไปลบมา
รถมันบ่
เจ้าเฮ็ดหยัง
รถมันบ่ติด
รถบ่
ซื้อมา
สวัสดีค่
ทำให้กินบ่
มันถูก
ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้าน
หาถุงร้อยก็เลยซื้อมาสิเอาไปลงวัด
ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
โอ้ผักถือแห้งบ่พ่อ
แม่น
หาถุงร้อย
มักแตงหาถุงร้อย
ปาดข่อยสิบ่นำไปซื้อซะบ่หั่นนี่
จะเอา จะเอาไปทำบุญมื้ออื่นบุญวัดครับผู้ใดอยากกินกัน
ปาด
มาทำบุญเด้อมื้ออื่นสอยดาว
วัดใดจ้า
วัดป่าดอนสวรรค์วัดปานพระเก้าเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมากิน
อื ม
มาท่านนำ
ค่ะ
อยากมาร่วมบุญกับพ่อโสมื้ออื่นพ่อโสเฮ็ดลง
ลงท่าน
พ่อโสเฮ็ดลงท่าน
สิเฮ็ด เออ <laughs> สิไป
มากินไอศครีมเด้อมื้ออื่น
ฮะ
คืออยู่
ไอศครีม
ไอศครีมลงทานครับพรุ่งนี้
ปาด
เอานั่งนั่งนั่งก่อนพ่อนั่งนั่งก่อนแจ้งข่าวตีนะเอา
ไปเด้อพี่น้อง เอาสิได้เห็นอันพักน้ำบาทนี่เต็มรถอันยัด
ครับ
เอาพ่อนั่งเลยครับ
อันนี้กาเงินจากอัน FC เพิ่นฝากมาให้ ซื้อของทำบุญละแต่พ่อโสก็เลยไปซื้อมา
อืม
อื
ครับ
มื้ออื่นผู้ใดอยาก
ม
มาทำบุญก็มาเด้อครับ
อัน
มีสอยดาวสอยดาวกับของกระหลายครับมื้ออื่นเรามี
อืม
หมอลำให้เบิ่งเบิดมื้อครับมื้ออื่น
โอ
วัดใดก็จ้าวัด
้
ครับ
ใดก็
วัดป่าบ้านป่าเก้าวัดป่าดอนสวรรค์ครับ
ครับ
มาเฮ็ดโรงทานได้
ครับมาเฮ็ดลงท่านนำก็ได้ครับ
กะ
เพราะว่าอันนี้คือ
พอโสก็เฮ็ดโรงทานคือกัน
FC เพิ่น ฝากเงินมาให้
เออ
โอ
บัดนี้
้
เพิ่นร่วมทำบุญพ่อโสก็เลยไปซื้อ อัน มักแตงเป็นพวก กะหล่ำพวกผักพวกหยังมาสิเอาไป
หอมกระปุ่นเนาะ
ไอ้ทำบุญที่วัดครับ
โอ้ไปทำบุญที่วัด
อ
ครับไปทำ
บอกพ่อื
ื
บุญที่วัดแล้วก็มื้ออื่นพ่อโสก็ลงเฮ็ดลงท่านไอศครีมผู้ใด
ม
โอ้
อยากกินก็มาเด้อครับ เด้อ
ครับ
ขันอยู่ใกล้แต่ว่าขันอยู่ใกล้ก็เบิ่ง
ค่ะ
คลิปพ่อโสเด้อ <laughs> ขันที่อยากร่วมทำบุญนะ
<laughs> ส่งกำลังใจมากิน
ครับ
ครับส่งกำลังใจมาให้พ่อโสเนี่ยนะครับ
ว่าซั่น
เด้อ
ครับผม
อ่า
ครับเดี๋ยวนี้ก็
เป็นยังไงพ่อฝันบ่ฝันบ่พ่อเนี่ย
เป็นจั่งใดฝันบ่
อันพ่อเดี๋ยวนี้ บ่ได้ ท่านได้ฝันดอก เพราะว่าฝันแต่มื้อพุ่นล่ะที่เพิ่นบอกว่า
เออ ฝันว่ายังไง
อันนั้นพ่อฝันว่าคนโศกันเรียงเลข63เต็มบ้านอยู่บัดนี้
อืม
ก็มีคนหนึ่งมาบอกว่า ไอ้อันนั้นไอ้ซื้อ20ลัง
โอ
โอ้
้
บัดนี้ FC เพิ่นแบบฝัน <coughs> คือกัน
ครับ
เพิ่นโทรมาหาตาตี4ตี5เพิ่นว่า
สิบ่มา 20 ซะบ่
เพิ่นแบบเฮ็ดบุญเฮ็ด ทานเพิ่นก็ฝัน เพิ่นก็ฝันเพิ่นว่า เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วก็ ว่าเลขมันโศกันว่าเลขมันออก20วางสิล่ะ
ผีโซกันบ่
บ่อันที่เพิ่นความฝันเพิ่นนั่น
เออว่าเขาโซกันว่า
นั่นล่ะเพิ่นก็เลยโทรมาหาพ่อโสตาตี 4ตี 5พุ่นล่ะ
ในฝันน่ะนะ
แม่นในฝันเพิ่นคือกันมันตรงกันครับนั่นกับอัน
กับแม่กายเนาะ
กับแม่ไก่ฝันนั่นละแม่ไก่ฝันว่านั่นไปได้ไปกินข้าว เฮียนผู้ใหญ่บ้านอันผู้ผีผู้เพิ่นตายนี่ล่ะอัน
อืม
ครับ
มาไปชวนไปกินข้าวเฮียนผู้ใหญ่บ้าน บ้านหมู่12แต่ว่าแห่งอันบ้านเลขที่เพิ่น
20
19กับ20 เฮียนผู้ใหญ่บ้าน19แต่ว่าเฮียน้พ่อตาเพิ่นนั่น
เอา โอ
อันบ้านเลขที่20แต่ว่าที่ว่าชวนไปกินนี่ไปกินอยู่เฮียนพ่อตาเพิ่น
โอ
20
แม่นครับมันมาตรงกันนี่ล่ะ
้ 20 อืม
ครับ
บาดนี้ FC ว่า อดบ่ไหวว่าซั่นอยากให้จับคู่ให้แหน่ซื้อบ่เป็นเด้เลขอันตารางน่ะ
อันนี้พ่อโสว่าท่านได้จับเพราะว่าหยังติล่ออีกล่ออีกคือว่าเลขอ่าง
สิรอเบิ่งว่าขันน้ำมนต์มาตรงกับเขาบ่
กันมันเข้ากันแล้วพ่อโสก็จังสิจับ ว่าจับตัวใดใส่กัน
อืมรอขันน้ำมนต์จับใส่กัน
แมนแมนครับ
บ่จับมีข่าวๆบ่จักสามตัวหรือว่าสองตัว
แต่นี่ มีข้าวข้าวบ่
อืม
เลขข้าว คันโต คันโตไม่
อืม
คันโตไม่เนาะกะสิ1126อีกคู่หนึ่ง
จ้ะ
ก็สิเป็น985
126กับ985
แมนที่พ่อโสคิดไปอยู่นี่พ่อโส
อันนี้คือชอบส่วนตัวนะพ่อเนาะ
ชอบส่วนตัว
แต่จริงๆอ่ะต้องรอวันที่10ใช่ไหมครับ
รอวันที่10 หรือรอวันที่15ที่ว่าเลข
อืม
อ่างน้ำมนต์น่ะจะมาตัวไหนถ้ามาตรงกันพ่อโสก็จะ ไอ ลงบวกลบคูณหารแล้วจะลงไปให้ดูเหมือนกับ
แต่ จับคร่าวๆคือ
วันที่หวยออกวัน
อ๋อโอ้โหจับแม่นเนี่ย
นั้นน่ะ นั่นแหละ
จับแม่นเด้ FC ถ้าหลายหลายอันตัวใดก็
อืม 377ก็พ่อเขาจับใช่ไหมรอบนั้นน่ะ
377 แม่เป็นคนฝัน
อืม
แม่เป็นคนฝัน
377มันก็ออก377แม่ฝันมันออกตัวกลับแม่ฝันว่า
ครับ
ฝันตีงู3ตัวใช่ไหม
โอ
อืม
นั่นแห้ละแกตีเป็น773แต่มันออก 377แต่ที่ว่า50ล่าง
อืม
แม่ฝันว่า ผี ชวนกันไปซื้อหวย50 ที่เลขล่างไง
ก็เลยออก 50 เนาะงวดนั้น
นั่นแหละ งวดนี้ก็พ่อโสเป็นคนเกงแล้วก็
ตัวใดก็บ่
แม่กลายเป็นคนวงกลมให้
อืม
894
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ FC รอพ่อโสจับ แต่ว่ามื้อนี้คร่าวๆก่อนเนาะ
ข้าวกันครับ
ตัวใดก็พอ
ข้าว
3
126
126แล้วก็
และ แล้วก็126แล้วก็985
985อันนี้จับคร่าวๆเนาะ
ครับจับคร่าวๆ
ถ้าอีหยังพ่อบัดนี้ค่ะเรียกขันน้ำมนต์
แล้วก็เลขที่พ่อโสฝันกับแม่ไก่ฝัน
อืม
กับไอ้ FC ฝันนั่นก็คือ20ลาง
20ล่าง
แมน
อืม
ฝันตรงกันใช่ไหม
ผู้นั้น แมนผู้นั้นก็ว่าลางคือกัน
อืม
พ่อโสก็ว่าลาง
โอ้ตรงกันนี่คือ20เลย
สามแมนครับจะ
ฟันธงเลย
แม่ไก่กับฝันตรงกับมีเลข20พ่อโสก็มี20แล้วก็ FC ฝันมากก็มี20เพิ่นโทรมาบอก
แล้วฝันจังใดก็ FC
FC เพิ่นว่าเพิ่นฝันไปทำบุญไสบูบัดนี้เว้าเรื่องเลข36คือกันนี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่าเลขมันออกเป็นเลขมันออกมันโซกันว่าเลขออกล่าง20บางสิล่ะ
อืม
ครับ
ฝันแบบเดียวกับพ่อโสฝันนี่ล่ะ
อืมแสดงว่าตัวนี้ต้องมาเลยนี่เนาะ
เพิ่นโทรมาบอก แม่นครับอันนี้ก็ อันนี้ความเชื่อเนาะ
จ้ะ
อันนี้จับคร่าวๆนะพ่อเนาะ
กัน แม่นครับความเชื่อบางเที่ยมันก็ออกบางเที่ยมันก็บ่ตรงเนาะครับเนาะมัน
ข้าว
ครับ
อันแนวอัน เพิ่นบ่ได้นั่นเอามาสิ รับก่อนก็ได้
อืม
ไปแล้ว
รับก่อนก็
ครับ ก็คือ
ครับ
อันนี้พ่อโสก็จับคร่าวๆนะพ่อเนาะมักเนาะ
ครับจับคร่าวๆครับครับ
อืม
อืม
ถ้าเลขยังอยู่ตัวเก่าก็คือ คันเลขยังอยู่ตัวเก่าก็อาจมันสิขยับเขยื้อนอาจมันสิซับกันก็ได้ก็เลยพอโทก็เลย ว่า เก้าสิขยับมาอยู่ข้างหน้า
อืม
8 8กับ5นี่สิอยู่ทางท้าย ก็เลย 985วังหัน
อืม
985
894เห็นบ่
ครับ
อาจมันสิอาจขยับขึ้นเป็น94
อืม
95ก็ได้อาจจะเป็น94ก็ได้94ก็มัก8 84ก็มักมันว่าหันแต่ว่าพอโสก็ได้บัดนี้คือว่าขันสิมากก็คือขันว่า95กับ 85 95กับ85 เท่านี้
ครับ อื ม
95ก็งาม85ก็งามแต่ว่าให้พอโสตีไว้คร่าวๆซื่อๆดอก
อืมตีไปค่ะล่อขันน้ำมนต์เนาะพ่อเนาะ
แมนครับแมน
เขาสิส่งมาวันที่เท่าไหร่ล่ะพ่อ
ปกติคืนวันที่15เพิ่น
15
หลานเขาก็สิส่งมา ก็บ่แม่นส่งมานั่นดอกส่งมาเพิ่นก็ส่งมาแป๊บเดียวนั่นพ่อโสก็เบิ่งแล้วพ่อโสก็ลบออกไปให้คนเบิ่งดอก
อื ม วันที่ 15 รอไว้
ครับผม
เพราะว่า
เด้อ FC
รู้หลายก็บ่ดีเพราะว่าบ่แม่นว่า
ค่ะ
เอาหวยเพิ่นมาออกครับเอาแบบว่ามา ตามทางนี่มาตรงเบิ่งกันว่ามันสิตรงกัน
อืม
วิเคราะห์ดูนะพ่อเนาะ
บ่ครับแม่นครับ
วิเคราะห์ดูแต่ว่าอันก็บ่มาแต่ไสดอกลูกหลานเพิ่นนั่นละเนาะอืม
ครับ ลูกหลานน่ะส่งมาแน่แล้วก็พ่อโสส่วนหลายสิพ่อโสกับแม่กายนี่สิฝันว่าซื้อต่อไป
ก็บ่แม่นผู้อื่นดอกเนาะ อืมส่วนมากสิเป็นเลขฝัน
ฝัน ผู้ใดมาถามพ่อโสก็ว่าพ่อโสฝันแม่กายกับพ่อ
เอาพ่อยกให้ลูกดูหน่อยครับผม
ครับ
ความฝันนี่คือฝันว่าเลขออก20
แต่ฝันว่าเลขออก20นี่แหละ
โอ
20นี่ไป้ไหน
แม่ 20นี่เพิ่นบอกว่า ล่าง20อย่างเดียวเพิ่นบางเสียไหม
ตั้ง20อย่างเดียวโอ้
แม่น แต่สิแม่นหรือบ่แม่นดอกแต่ว่าแห่งอันที่เลขคร่าวๆไว้นี่
หยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อไผมัก
คือตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
อืม
ที่จับออกมาแล้ว แล้วตัวนี้มันก็ใกล้เคียงกับห้องแม่ไก่ฝันห้องแม่ไก่ฝัน336มันบ่
อืม ค่ะ
อันนี้มันมา126 126
ยกขึ้นอีกจักหน่อยเนี่ยค่ะมันบ่เห็น
ครับ
คืออันนี้เป็นเลขล็อกพอไก่ว่าพ่อโสเริ่ม
แม่น
พ่อไก่
จับให้แล้ว <laughs> พ่อโสแม่ไก่ เริ่มจับให้แล้วเด้อผู้ใดมาก็หยิบลอตเตอรี่เด้อค่ะ
เริ่มจับแล้วนะครับผม
ครับครับ
เด้อ
เอาติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม
ติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิรุดมา
ติดตามไป
เออ
หน่อยๆดอกเนาะพ่อเนาะ
เรื่อยๆครับ แต่แห่งติดตามไปเรื่อยๆแต่ว่าแห่ง
ตามเป็นซีรีส์เลย
คันแม่นซื้อได้แล้วก็บ่ได้ซื้ออีกแล้วครับบ่ได้เปลี่ยงมีซ้ำนี่
อืม
ก็ 336 ครับ 2
FC กับฝัน พ่อโสกับฝัน20โคโล
ครับนี่แหละ
ครับผมเป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับ
ครับ อันนี้ก็คือมันกับเข่าจังสี่แหม่
อืม เข้าจังไดพ่อ
ข้างทางนั้นเป็นหมู่6มันบ่ข้างทางนี้หมู่12นี่ข้างทางบ้านพ่อโสก็12นี่แหละ
อืม อืม
อืม
12ข้างนั้นหมู่6บ้านนี้มี2หมู่บ้าน
อืม
บ้านพ่อโสนี่มี2หมู่บ้าน เฮียนพ่อโสอยู่หมู่12 หน้าบ้านพ่อโสนี่อยู่หมู่6
อืม อืม
อืม
แม่นบ่
มันละคือไปหมดเนาะ
นั่นล่ะ
126 เนาะ
อืม
แม่นนี่ล่ะ
เป็นความฝันเด้อพี่น้อง
หัวมันมา เพราะว่าข้าวที่พ่อจับให้ใส่กันขึ้น126แล้วก็นี่ล่ะคือตัวนี้ล่ะ2ตัวนี่ล่ะ ครับอันที่336นะที่เพิ่นเกิดสิซื้อไปแล้วล่ะที่เพิ่นส่ง
อันนี้คือพ่อโสจับคร่าวๆให้
ไม่
แม่นจับคร่าวๆยังเบิ่งอีกล็อกนึงอยู่ว่า
ก่อน
รอ ขันน้ำมนต์ใช่ไหม
มันสิคือกันบ่คันมันคือกันพอโซก็สิเอามาจับใส่กันบ่แม่นว่าเอา มาออกเป้งออกเป้งแล้วเด้
อืม
ไอ้คือว่าสามสำนักสามความคิด
ระหว่าง ตารางขันน้ำมนต์
ครับ
กับความฝันพ่อโสแม่กายจะตรงกันบ่
และครับ คันมันตรงกันพอโซก็สิคัดออกมาเท่านั้นคือจังสุดว่างั้นแม่นครับ
ฟันธงเลยบัดนี้
ค่ะเป็นแนวพี่น้องชอบกดไลค์กด
เอารอเด้อ
ครับ
แชร์ มากะจัดบ่มากะพานเนาะพิจารณาเบิ่งอันนี้คือละเอียดยิบเดี๋ยวสิว่าเลขออกคือบ่ฮู้ยินตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
คันเลขออกมาคือว่าบ่ฮู้ยินสิว่าอีก
กะมีกะสิมีช็อตเด็ดอยู่วันที่
วันที่เท่าไหร่ช็อตเด็ด
เมื่อวันที่ 10ที่ว่าสิให้เพิ่นนั่นล่ะแม่กายสิเว้าความฝันสู่ฟังเบิดเลย
อื
อืมมีช็อตเด็ดวะพ่อ
นั่นแหละ
ม
เราฝันแล้วแต่ว่าแฮงบ่ทันได้นั่น เหลือตนผู้เพิ่นนั่นอันเพิ่นซื้อบ่ได้
อื
ครับ
คันยามฮอดพุ่นเพิ่นสิซื้อบ่ได้จัง
ม
วัน
ซี่
ค่ะมีพิเศษ
นี้
ครับ
วันนี้คือพ่อเรียกทางช่องมาคือว่าวันนี้มีขนมจีนใช่ไหมครับพ่อ
มื้อนี้มื้อกินของบุญประจำปี
โอ
บุญประจำปี
ครับ
้
โอ
แม่
มาเอา
้
กายก็เลยเฮ็ดแม่กายก็เลยเฮ็ดไอ้
บุญน้ำพ่อโส
ขนมจีนเฮ็ดอีหยังดีไว้ต้อนรับขาเพียว่าแขกเพิ่นมา
อ่า
อ
ครับผม
ก็สิพอได้กินแหน่เ
ืม
ครับ
ท่านั้นล่ะครับก็สิอิ่มบ่อิ่ม ก็สิอิ่มดอกติเพราะว่าแม่กายเพิ่นเฮ็ดไว้หลายอยู่เพราะว่า
โอ้